สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เขียวก็จะมาพูดเรื่องการทำบัตรแรงงานนะครับสำหรับคนลาวเฮาเนาะที่ว่ามาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยอยากทำบัตรแรงงานนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ ทุกคน ซึ่งว่า อ่ามันจะมีนายหน้านะครับที่รับทำเรื่องพวกนี้นะครับ การทำบัตรแรงงานนะครับ จะมีสองแบบนะครับ ก็คือทำบัตร เอ็ม โอ ยู แล้วก็บัตรสีชมพูนะครับ แต่ว่าบัตรสีชมพูเนี่ยนานๆนะครับ รัฐบาลไทยเขาจะเปิดให้ครั้งหนึ่งนะครับ เปิดให้ลงทะเบียนนะครับ อ่า ก็คือคนที่แบบมาผิดกฎหมายนั่นแหละ ก็คือเขาเปิดให้ทำนะครับ แต่มันก็ยังมีความเสี่ยงนะครับ ระหว่างที่กว่าเขาจะเปิดน่ะ สองสามปีอะไรประมาณเขาเปิดให้ทำครั้งหนึ่ง แล้ว สองสามปีน่าจะไม่โดนจับแล้วทุกคนนะครับ ก็ให้ระวังตัวนะครับ แบบมาไทยก็อยากให้มาแบบถูกกฎหมายมากกว่า ถือพาสปอร์ตท่องเที่ยวมาแล้วก็ถ้าทำงานโอเคก็ทำบัตรแรงงานไปเลยนะครับทุกคน ก็คือแต่ก่อนนะครับทำบัตรแรงงานเนี่ย อ่า ราคาอยู่ที่หมื่น บัตรสีชมพูไอ้บัตรอ่าบัตร เอ็ม โอ ยู นะครับทุกคน หมื่นแปดพันนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ถึงแล้วเพราะว่าค่าวีซ่าอะไรต่างๆนานามันลดราคาลงนะครับทุกคน แต่บัตรสีชมพูเนี่ยก็ยังเท่าเดิม ไม่แน่ใจอ่ะทุกคน เพราะว่า เพราะว่าเขาลดค่าวีซ่าลงอ่ะ มันจะน่าจะไม่ถึงประมาณหมื่น ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันอะไรประมาณนี้ ราคาที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็คือรวม รวมค่านายหน้าหมดแล้วนะนะ ความจริงค่าเอกสารมันไม่ถึงทุกคน มันไม่ถึงหมื่นแปดไม่ถึงหมื่นห้าหมื่นหกอะไรพวกนี้หรอก แต่ว่ามันจะมีความจริงมันไม่ถึงก็คือ เอ่อ นายหน้าที่เขารับทำเอกสารอ่ะ เขาก็เอาไปประมาณเกือบครึ่งนะทุกคน เข้าใจไหม คือเอกสารพวกนี้มันต้องเป็น เป็น เอ่อ คนไทยเท่านั้นที่ทำนะครับ ต่างด้าวทำเองไม่ได้นะครับ ต้องเป็นคนไทยเท่านั้นที่ยื่นเรื่องทำเอกสารแรงงานต่างด้าวได้นะครับ ก็ถ้าบางคนนะถึกไปไปโดนไปโดนแบบเจ้านายแบบดีเจ้านายเขามีเวลาอะไรประมาณนี้ เขาก็ถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพอย่างเงี้ย อย่างเขียวเนี่ย เขียวก็แบบเคยนะครับ เคยแบบดูถูกนายจ้างที่แบบเขาดีนะครับ เขาก็พาไปทำนะครับทุกคน แบบเขาพาไปทำเลยนะ ไม่ถึงประมาณหมดประมาณหกเจ็ดพันนะทุกคน ประมาณนี้แหละทุกคน ถ้าตอนตอนนั้นเขียวก็ทำบัตรสีชมพูนะ แต่เดี๋ยวนี้เขียวเอกสารมันมันหมดอายุแล้วก็เลยทำใหม่นะครับ เป็นบัตรสีชมพู เอ้ย เอ็ม โอ ยู เลยครับ พูดผิดทุกคนโอ้ยพูดผิดตลอดเลยนะครับทุกคน ก็คือ หมื่นเจ็ดนะครับ ก่อนทำไปหน้านี้หมื่นเจ็ดแต่มันมันรวมค่าทำอะไรนะ ตรวจโควิดด้วย หนึ่งพัน ความจริงมันหมื่นหกนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันลดราคาลงแล้วนะครับ ทุกคนไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงหมื่นเจ็ด ก็ค่าการทำบัตรเอกสารทำที่เอกสารที่ ไทยเนี่ยบัตรแรงงานเนี่ย ยากไหมความจริงมัน ว่ายากมันก็ยากว่าง่ายมันก็ง่ายนะครับทุกคนเพราะว่ามันต้องใช้เวลานะครับทุกคน มันไม่ใช่แค่วันสองวันหรือว่าเป็นเดือนหนึ่งสองเดือนอะไรเสร็จนะครับไม่ใช่นะครับทุกคน บางคนเพราะว่าถ้า มันมีคนทำเยอะมันไม่ใช่แค่คนลาวนะครับมันจะมีพม่ากัมพูชาแล้วก็เวียดนามอะไรพวกนี้ทำนะครับ มันคนเยอะแล้วทีนี้มันคิวมันยาวอ่ะเข้าใจไหมแล้วเราจะทำมันก็ต้องรออ่ะทุกคนคืออย่างเขียวเนี่ยรอมาแล้ว สามสี่เดือนแล้วทุกคนยังไม่ได้ทำเลยบางคนเป็นปีทุกคน ถึงจะได้ทำ เพราะว่าการทำเอกสารเนี่ย มันจะเร็วหรือช้าเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับ บางครั้งมันไม่ได้ขึ้นกับว่าคิวด้วยนะครับทุกคน มันขึ้นอยู่กับนายหน้าด้วยว่านายหน้าเนี่ยจะยื่นเรื่องทำให้เราเนี่ย ไวหรือช้านะครับทุกคนถ้ามันช้า เราก็จะได้ช้านะครับ ถ้ามันเร็วเราก็จะได้เร็วนะครับทุกคนก็ การทำแบบนี้มันถูกต้องแล้วนะครับทำบัตรแรงงานเนี่ยถึงมันจะช้าก็อยากให้ทุกคนต้องทำนะครับแล้วก็ทำมามันก็ต้องทำความจริงน่ะทำบัตรแรงงานเนี่ย มันเป็นการตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างใช่ไหมทุกคน แล้ว คือบาง ความจริงเราไม่อยากทำหรอกแต่นายจ้างเขาบังคับให้เราทำเพราะเขาก็กลัวเหมือนกันกลัวเหมือนกันนะครับทุกคน เขากลัวเหมือนกันนะครับ อ่า เราก็ต้องไปรายงานตัวด้วยนะครับทุกคนทุกๆสามเดือนเราต้องไปรายงานตัวนะ มันจะมีที่รายงานตัวอยู่ที่ไหนวะ ที่ที่ตมนะครับทุกคนตมมันจะมีเขียวก็ไม่แน่ใจอ่ะแต่ที่เขียวเคยไปก็คือที่อ่า Imperial ลาดพร้าวหรือว่าที่ Big C ลาดพร้าวนั่นแหละทุกคนไปชั้นสุดเลยชั้น ชั้นสี่ชั้นห้าอะไรประมาณนี้แหละ โหคนเยอะมากต้องไปแต่เช้านะครับทุกคน บาง เราได้เอกสารมาแล้วใช่ไหมเราทำบัตรแรงงานมาแล้วเราก็ต้องทำอ่าประกันสังคมด้วยนะครับทุกคนทำประกันสังคมเนี่ยถามว่ามันคุ้มมันไม่ได้คุ้มหรอกแต่มันต้องทำ เพราะกฎหมายไทยเขาให้ทำนะครับทุกคน ก็สรุปนะครับทุกคนก็คือทำบัตรแรงงานเนี่ยจะมีอยู่สองประเภทนะครับก็คือทำบัตร เอ็ม โอ ยู แล้วก็บัตรสีชมพูนะครับ บัตรสีชมพูตอนที่เขียวทำน่ะ หมื่นสามพัน นะครับแล้วก็ เอ็ม โอ ยู ก็ หมื่นแปดพัน นะครับถ้าทำนะครับ ประมาณนี้แหละ แต่ที่ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็คือทำไม่ได้นะครับบัตร เอ็ม โอ ยู มันเขาเพิ่งมาเปิดให้ทำ เมื่อ ต้นปลายปีที่แล้วนะครับก่อนหน้านั้นก็ยังทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันติดโควิดนะครับทุกคน ก็ฝากทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เขียวด้วยนะครับขอบคุณนะครับ